เฮ้ยเจ็บแล้วเหรอ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เฮ้ยนายเป็นไรมากเปล่า
มาเลย
เฮ้ยเราต้องไปโรงพยาบาลเบื้องต้นก่อน เช็ดแผลให้แห้งก่อนนะ แล้วทาด้วยสีผึ้ง เดี๋ยวเราเอานายไปส่งโรงพยาบาลนะ อ่ะ
โรงพยาบาลไหนเนี่ย ฮะ
โรง
สวัสดีพี่น้องผู้ที่ขายแรงงานอยากให้ทุกท่านทำงานอย่างปลอดภัยให้พึงตระหนักถึงอันตรายชีวิตจะได้ยืนยาวยืนยงโอ้ยยืนยาวยืนยง ชีวิตมีค่าอย่าเสี่ยงเลยเนาะใช้หลักห้าสอเพื่อความปลอดภัยสร้างจิตสำนึกฝึกให้เป็นนิสัย เค วาย ทีก็ได้การอย่างรู้ระวังภัย กำจัดปัจจัยเสี่ยงหลีกเลี่ยงอันตรายปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ปลอดภัยอุปกรณ์ safety จงอย่าลืมสวมใส่ป้องกันเอาไว้ปลอดภัยทุกคนท่องจำเอาไว้ ปลอดภัยทุกคน ปฏิบัติตามกฎ อย่าได้หย่อนยานชีวิตการทำงานจะได้ปลอดภัยมันฝึกเรียนรู้จดจำเอาไว้และเอาใจใส่อย่าได้ละเลย มีจิตสำนึก อย่าได้ประมาทแขนขาดขาขาดมันเอาคืนไม่ได้ครอบครัวทางบ้านจะอยู่อย่างไรจดจำเอาไว้ความปลอดภัยของตัวเราเองกำจัดปัจจัยเสี่ยงหลีกเลี่ยงอันตรายปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ปลอดภัยอุปกรณ์ safety จงอย่าลืมสวมใส่ป้องกันเอาไว้ปลอดภัยทุกคนท่องจำเอาไว้ ปลอดภัยทุกคน